ในทุกวันนี้นะครับนักเรียนนักศึกษาวัยรุ่นหรือวัยทำงานเนี่ยมีเวลาให้กับการพักผ่อนหย่อนใจค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวแต่ว่าวันนี้นะครับเรามีสถานที่ที่หนึ่งที่เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งมองไปฝั่งนี้ แม่น้ำเดียวมันก็คือกรุงเทพแล้วครับสถานที่ที่นี้นะครับได้รับฉายาว่าปอดใจกลางเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียครับผมที่นี่มีชื่อว่าชุมชนบางกระเจ้าอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับผม ที่นี้เนี่ยมีลักษณะค่อนข้างกว้างใหญ่พอสมควรดังนั้นทางทีมงานเราจึงเลือกใช้จักรยานในการนำเที่ยวครับผมตามผมมาเลยครับ หลงทางว่ะ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งซึ่งเป็นตลาดที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างชาวบ้านและผู้นำท้องถิ่นนะครับมีจุดมุ่งหมายเพื่อจะส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบไทยนำเสนอวิถีชีวิตแบบไทยและวิถีชีวิตแบบริมคลองครับผมจะมีสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะของตลาดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวรวมถึงสินค้าโอท็อปและสินค้าที่ทำจากมือของชาวบ้านในนี้จะมีอะไรที่น่าดูกันครับมาดูกับผมเลยดีกว่าครับ ป้าครับขอนมเย็นที่หนึ่งนะครับใส่น้ำแดงด้วยครับผมได้ครับขอบคุณครับ ครับผมเท่าไหร่ครับเนาะครับขอบคุณครับ อร่อยใช้ได้ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็เดินตลาดมาแล้วช่วงหนึ่งซึ่งมันก็มีอย่างหนึ่งที่เอะใจผมก็คือน้ำส้มๆอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่น้ำน้ำส้มครับผมเลยอยากถามว่าอันนี้คือน้ำอะไรครับคุณลุง
พอเรียกน้ำฟักข้าวครับเป็นพืชเศรษฐกิจของตำบลบางน้ำผึ้งเราที่ว่าในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งตอนนี้กำลังบูมเรื่องน้ำฟักข้าวอยู่
แล้วน้ำฟักข้าวนี่มีหน้าตายังไงครับผม
ก็เป็นผลไม้ นี่แหละฮะที่ ป้ายโฆษณาที่ร้านเนี่ยฮะมันจะเป็นผลไม้ถ้ายังดิบๆนี่จะไปแกงส้มอร่อย แล้วก็ถ้าสุกแล้วเนี่ยมันจะมาทำเป็นน้ำฟักข้าว
ไหนๆก็มาแล้วผมจะลองซื้อขวดหนึ่งครับผม
ครับ
เท่าไหร่ครับ
ขวดละยี่สิบบาทครับ
ขวดละยี่สิบบาทเองครับผม ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ปลากัดไทย ซึ่งเป็นสถานที่ที่นำปลากัดหลากหลายสายพันธุ์มารวมกัน เพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้แก่ชุมชนและนักท่องเที่ยว ปลากัดซึ่งได้รับการขนานนามว่านักสู้แห่งสายน้ำ แม้อายุจะมีเพียงแค่หนึ่งเดือน แต่สัญชาตญาณนักสู้ของมันอยู่ในสายเลือด ปลากัดตัวผู้ก็จะสามารถป้องกันถิ่นของตนเองจากปลาตัวอื่นได้ ซึ่งที่พิพิธภัณฑ์ปลากัดไทยนั้น มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงปลากัดที่ถูกต้อง และการรวมถึงการให้อาหารปลากัด ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สวนสาธารณะศรีนครเขื่อนขันธ์นะครับผมซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่มีขนาดใหญ่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดไร่ซึ่งภายในสวนก็จะมีบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยปลาหลายๆชนิดรวมถึงตัวเงินตัวทองหรือว่าแหล่งเพาะพันธุ์พืชต่างๆหอส่องนกหรือเล่นปั่นจักรยานพื้นที่ว่างๆสำหรับการปูเสื่อให้นั่งนอนสบายๆพักผ่อนหย่อนใจกันทีเดียวนะครับตามเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หอส่องนกครับผมซึ่งเป็นหอที่สูงที่สุดในสวนนี้แต่ว่าผมยืนมาสิบนาทีแล้วผมยังไม่เห็นนกเลย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่จุดสุดท้ายของทริปเราแล้วครับผมซึ่งจะเห็นได้ว่าชุมชนบางกระเจ้าเนี่ยมีจนกระทั่งชุมชนอย่างตลาดน้ำบางน้ำผึ้งหรือว่าศูนย์ความรู้อย่างพิพิธภัณฑ์ปลากัดไทยจนถึงที่ที่บรรยากาศดีๆธรรมชาติธรรมชาติแบบสวนศรีนครเขื่อนขันธ์นะครับผมซึ่งทั้งหมดเนี้ยแค่ข้ามแม่น้ำมาจากกรุงเทพคุณก็จะเห็นอีกโลกหนึ่ง โลกที่คู่ขนานไปกับกรุงเทพได้แต่ว่า มีอีกลักษณะการดำเนินชีวิตวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปเลยสิ้นเชิงดังนั้นเราแนะนำมาดูที่นี่ครับผมชุมชนบางกระเจ้าจังหวัดสมุทรปราการครับผมเราขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ในทุกวันนี้นะครับนักเรียนนักศึกษาหรือวัยรุ่นวัยทำงานนะครับมีเวลาค่อนข้างน้อยให้กับการพักผ่อนหย่อนใจครับผมซึ่งอาจจะมีผลจากว่าเดินทางไกลหรือว่า สถานที่ไม่โอเค ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งครับผมซึ่งเป็นตลาดน้ำที่เกิดขึ้นระหว่าง
นี่ไงพิธีกรคนใหม่
สวัสดีครับ
อันเนี้ยอันนี้
หรือว่าถ่ายลุงเขาได้ไหม
คนแท้จริงเลยนะ น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวเนี่ย ของที่นี่โดยตรงเลยตลาดเนี่ย น้ำฟักข้าวลูก
ได้ครับ
ของชุมชนแท้เลย
ไป
นั่นแหละ
เดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวถ่ายให้ครับ
โดยตรงเลย
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ปลากัดไทยครับผมที่สถานที่นี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่เพาะ เพาะอะไรวะ ตอนนี้นะครับทางเราได้อยู่กับ สวนสาธารณะศรีนครเขื่อนขันธ์นะครับผมซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่มีขนาดใหญ่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดไร่ภายในสวนก็จะมี มีอะไรวะ